สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวใต้ขายรถค่ะ วันนี้จ๋าก็อยู่ที่ศูนย์เมโทรสาขางามวงวานนะคะจ๋ามีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พิเศษเลยก็คือจะแต่งร้านไหนไม่ได้ นอกจากร้านกมลการยางเท่านั้นนะคะ เจ้ารถรุ่นนี้อยู่ข้างหลังจ๋าเลยค่ะ จะเป็นตัว Space Cab นะคะ เครื่อง 3,000 ค่ะ ตัวนี้เลย Space Cab S เครื่อง 3,000 ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องดูนะคะ ตัวนี้ยังเป็นของปี 2022 อยู่นะคะ สีเทาโอเพกค่ะ อันนี้แนวการแต่งนะคะ ให้ชมว่าแต่งยังไงนะคะ อันนี้ลูกค้าเขาก็ request เองนะคะ ส่วนแม็กนะคะจะเป็นของ N5 ค่ะ สเปคยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ขออนุญาต แอบดูนิดนึง 265/40 นะคะ R18 ค่ะ นี่เลย โหลดจัดทรงก็ ลูกค้าเขาก็เลือกเองนะคะ อยู่ที่หน้า 2 หลัง 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ชม รอบคันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรา ตรง ล้อข้างหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ เป็น Mac N5 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สเปคยางค่ะ สเปคยางเขาจะอยู่ที่ หาแป๊บหนึ่งนะคะ เจอแล้ว 295/35 R18 นะคะ ล้อก็จะล้นออกมานิดนึงนะคะ อันนี้ขาซิ่งน่าจะชอบอยู่ ให้ชมรถรอบๆคันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ อยากจะออกรถรุ่นนี้แต่งแบบนี้สามารถ ไปหรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกับจ๋าได้นะคะที่ 0879363887 ค่ะ อันนี้รีวิวแบบเร็วๆเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีปรับเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ 2023 นะคะจ๋าก็จะนำแนวทางการแต่งมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ ถ้าแต่งเท่ๆ เปลี่ยนแม็กแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ ได้ที่นี่เลยค่ะ ที่สาวใต้ขายรถค่ะ เราพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย